Open yourself, open chat 빨리 와. 난, 난 널 기다려.
น้อง
ครับพี่
ติ่งเกาหลีเหมือนกันเหรอเราอะ
ใช่ครับ อย่าบอกนะว่าพี่อะ
เฮ้ย พี่ก็ชอบเหมือนกัน
จริงอะ
พี่ด้วย
ใส่สุดเลยดีกว่า
เฮ้ย เต้นกันได้ยังไง
Just be yourself. 난, 난 행복해. 넌, 넌, 넌 즐거워.
เฮ้ยน้อง
우리
น้อง เฮ้ย
ครับ
ไม่พร้อมทำงานก็กลับบ้านไปเลยไป
เด็กสมัยนี้แม่ง
ผมให้เดือนหนึ่งพี่ว่าไง
วันแรกเอาให้รอดก่อน
ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ
เฮ้ย ตั้งใจทำงานหน่อย
세상은 무섭지만 우린 괜찮아. 누가 뭐래도 신경 쓰지 진을 잊지 마. Just be yourself. 난, 난 행복해. 넌, 넌, 넌 즐거워. 우리 rock the world. 주저할 거 없어. Just get it, just get it. Open yourself. 난, 난 행복해. 넌, 넌, 너무 즐거워. Open yourself, open chat 빨리 와. 난, 난 널 기다려.
ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ
แล้วสูงต่ำมา
อยู่ที่เจ้ามือ
ตีป้อมไม่ดีรออะไรเรา
น้องแนน เย็นนี้ว่างไหม
ไหน หายบ้าแล้วเหรอ
โอเพนตัวเอง ใน LINE OpenChat
너무 즐거워. 주저할 거 없어. Open yourself.